วันนี้น้องว่าน
น้องว่านอยู่ไหนครับ
อยู่ที่ไร่อรหันต์
บ้านไร่อรหันต์อยู่บ้านกุดไปเข็งตำบลโนนค่าอำเภอสูงเนินโคราชนะครับวันนี้น้องว่านมาเที่ยวไร่อรหันต์ครับวันนี้น้องว่านจะมีอะไรแนะนำชักชวนให้เพื่อนๆดูครับวันนี้มีต้นไม้อะไรแปลกๆครับ
ฝรั่งแดง
ฝรั่งแดงทับทิมสยามครับอ่าน้องว่านวางบนตักครับฝรั่งแดงทับทิมสยามครับนี่ต้นเป็นไงว่าน
ต้นใบสีแดง
ใบสีแดงต้นสีแดงยอดแดงสวยงามมากนี่คือฝรั่งแดงทับทิมสยามนะครับเราขายที่ไร่อรหันต์ขายต้นละหกสิบบาทนะครับส่งทั่วไทยนะครับหกสิบบาทส่งทั่วไทยเพื่อนๆอยากจะดูอยากจะดูแล้วว่าดอกมันเป็นอย่างไรนะครับอยากจะดูแล้วว่าลูกมันเป็นอย่างไรอ่ะว่านพาไปดูลูกจริงดอกจริง โอเคไหม
โอเค
อ่ะเดี๋ยวให้น้องว่านพาไปดูครับว่าดอกเป็นอย่างไรลูกเป็นอย่างไรอ่ะน้องว่านวางต้นฝรั่งแดงไว้ก่อนครับอ่ะเดี๋ยวน้องว่านจะพาไปดูลูกจริงต้นจริงจะเป็นอย่างไรไปตามน้องว่านไปเลย
ไปทางไหนล่ะ เอ๊ะตอนนี้น้องว่านมาถึงต้นฝรั่งแดงแล้วเห็นดอกมันด้วย
อ้าวดอกสีอะไรครับน้องว่านครับ
สีชมพู
โอ้เห็นไหมครับดอกฝรั่งแดงสีชมพูสวยงามมากเลยนะครับนี่ครับ
เฮ้ยเจอลูกแล้ว
อ้าวลูกเป็นยังไงครับน้องว่านครับ
ลูกสีแดงเหมือนดอกเลย
โอ้สวยงามมากเลยครับอันนี้คือลูกเล็กครับแล้วมีลูกใหญ่ให้ดูไหมครับน้องว่านครับ
มี
อ้าวมีลูกใหญ่ให้ดูด้วยคราวนี้ไหนไหนลูกใหญ่ครับเป็นยังไง
ตัวนี้
โอ้นี่ครับลูกฝรั่งแดงทับทิมสยามครับลูกสีแดงนี่ครับเหมือนใกล้ๆเหมือนลูกเล็กครับนี่ลูกเล็กครับอยู่ใกล้มือน้องว่านครับลูกใหญ่ก็สีแดงเลยนะครับ
เฮ้ยเราก็เห็นแล้วต้นฝรั่งแดงทับทิมสยาม
สวยไหมครับน้องว่านสวยไหมครับฝรั่งแดง
สวยมากลูกแด่
นี สวยมากลูกแดงเลย
ง ดอกก็แดง
อ่าโอเคครับอ่าเมื่อกี้น้องว่านพาดูฝรั่งแดงทับทิมสยามแล้วครับวันนี้น้องตอนนี้น้องว่านจะพามาดูฝรั่งแตงโมนะครับคำว่าแตงโมคือข้างนอกเขียวข้างในแดงเหมือนแตงโมอ้าวตอนนี้ฝรั่งแตงโมอยู่หน้าน้องว่านแล้วครับอ่าน้องว่านเด็ดเลยเด็ดสดๆคาต้นเลยโอ้อ่ะน้องว่านกัดทีกัดทีอ่าฝรั่งแดงแตงโมก็คือข้างนอกเขียวข้างในแดงเหมือนแตงโมข้างในแดงมากกัดอีกทีอ่ากัดดูครับมาดูน้องว่านกัดครับหันมาหน่อยแดงไหมโอ้แดงครับนี่คือฝรั่งพันธุ์แตงโมครับข้างนอกจะเขียวข้างในจะแดงเหมือนแตงโมอร่อยไหมว่าน
อร่อยดี
เป็นไงฝรั่งแตงโมอร่อยไหม
อร่อย
อืมหวานกรอบไหม อืมกินท่าจะอร่อยเลยนะ
หวานกรอบ
อ่าโอเคครับนี่คือฝรั่งแตงโมครับนี่ข้างนอกเขียวข้างในแดงเหมือนแตงโมเหมือนที่น้องว่านกินอยู่นี่แหละครับ มีอีกหนึ่งต้นไม้ครับที่ที่น้องว่านจะแนะนำให้มิตรรักแฟนเพลงได้รู้ได้ได้ได้รู้จักกันครับ เป็นไม้แปลกหน้าปลูกครับอันน้องว่านลองเด็ดใบมามาชิมสักใบหนึ่งที่อ่าน้องว่านจะเด็ดให้ชิมดูนะครับว่ามันคืออะไรนะครับอ่าน้องว่านเด็ดเคี้ยวเลยเคี้ยวเลย อืมเป็นยังไงครับ กลิ่นเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไง
ชุ่มคอชื่นใจกลิ่นเหมือนลูกอมแฮกดี
ลูกเหมือนลูกอมแฮกเลยเหรอโอ้นี่ครับเพราะเขาคือต้นแฮกครับต้นนี้เป็นต้นแฮกครับที่เอาไปสกัดลูกอมแฮกนะครับนี่ครับเนาะใครอยากจะลิ้มลองของจริงนะครับต้นแฮกมีจริงๆในโลกครับก็มาชิมลิ้มลองได้ที่ไร่อรหันต์มาที่น้องว่านชิมอยู่ตอนนี้ครับ
ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ ที่ไร่อรหันต์ยังมีต้นเด็ดกว่านี้อีกเยอะ
อ่ะงั้นน้องว่านพาไปชมเลยมีอะไรเด็ดกว่านี้อีกไปตามกันไปครับตามน้องว่านไปครับ
อีกหนึ่งอย่างที่เด็ดกว่า ก็คือมะนาวหวาน นี่คือมะนาวหวานค่ะเดี๋ยวน้องว่านจะชิมให้ดูนะ นี่คือมะนาว เดี๋ยวจะชิมกัน หวาน ทุกเคยกินแต่มะนาวเปรี้ยวแต่มะนาวลูกนี้หวานหวานที่ไร่อรหันต์ถ้าเพื่อนๆอยากดูและอยากชิมของแปลกแบบเนี้ยก็มาที่ไร่อรหันต์ได้นะ <laughs> ตั้ง จี พี เอส มาไร่อรหันต์ได้เลยนะคะ
อ้าวน้องว่านเป็นไงมาไล่อรหันต์
สนุกมากเลยมีแต่ของแปล
อ่าถ้าเพื่อนๆอยากดูของแปลกๆนี้ต้องทำไงครับน้องว่านครับ
กๆ ต้องมาที่ไร่อรหันต์
เออมาไงเนาะตั้ง จี พี เอส ไล่อรหันต์มาได้เลยตลอดเวลาเนาะไล่อรหันต์เราอยู่บ้านกุดปลาเข็งตำบลโนนค่าอำเภอสูงเนินนครราชสีมานะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้ารับทุกสายโทรกลับทุกมิตรขอวันนี้น้องว่านต้องลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย